สวัสดีท่านผู้ชมด้วย
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมปลื้ม
วันนี้เรามาเล่นเกม Free Fire แบบแปลกประหลาดนิดหนึ่งนะครับ
วันนี้เรามาเล่นเกม Free Fire แบบแปลกประหลาดนิดหนึ่งนะครับ
ก็นะ Free Fire นะครับ
ก็นะ Free Fire นะครับ
โอเค เดี๋ยววันนี้
โอเค เดี๋ยววันนี้
ไม่มีอะไรนะครับ เรามาเล่น Free Fire วันเป็นวันที่เซิร์ฟเราเปิดแล้วนะครับ
ไม่มี อะไรนะครับเรามาเล่น Free Fire วันเป็นวันที่เซิร์ฟเราเปิดแล้วนะครับ
เซิร์ฟเปิดนะครับ
เซิร์ฟเปิด
เซิร์ฟ Free Fire นั่นเอง
นะครับ เซิร์ฟ Free Fire นั่นเอง
โกลอยอน
โกลยอน
โกลอยอนเปลี่ยนแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะใช้คาถา
โกลยอนเปลี่ยนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้คาถา
ฉันน่ะ ฉันจะต้องสุ่มให้ได้เลย
ฉันน่ะ ฉันจะต้องสุ่มให้ได้เลย
แต่ว่าอาจจะเกินนิดนึงนะ
แต่ว่า อาจจะเกินนิดนึงนะ
ไป ไปครับ ไม่น่าได้
ไป ไปครับ ไม่น่าได้
สิบใบแรกเกลือมากเลยครับ
สิบใบแรกเกลือมากเลยครับ
อ๋อ
เอาวะ
โอ้
โอ้
ขาวจั๊วเลยขาวจั๊วเลยขาวจั๊วเลย
ขาวจั๊วเลยขาวจั๊วเลยขาวจั๊วเลย
โอ้ยขาวจั๊วเลยอ่ะ
โอ้ยขาวจั๊วเลยอ่ะ
สองที
สองที
ไอสัตว์เกลือ
ไอสัตว์เกลือ
โอ้ โอ้ เกลือมากครับ
เกลือมากครับ
เกลือมากๆอะครับ
เกลือมากๆอะครับ
ไม่อยากจะเชื่อว่าจะเกลือ
ไม่อยากจะเชื่อว่าจะเกลือ
โอเคเรามาต่อกันเลยนะครับก็ว่า
โอเคเรามาต่อกันเลยนะครับก็ว่า
โหมดยังเป็นโหมดอะไรเอ้ยเข้าไปทัวร์เป็นโซนฟรีสไตล์หน่อยนะครับ
โหมดยังเป็นโหมดอะไรเอ้ยเข้าไปทัวร์เป็นโซนฟรีสไตล์หน่อยนะครับ
เราจะเข้าไปทัวร์นะครับ
เราจะเข้าไปทัวร์นะครับ
ผมไม่เล่น mod ละ ไม่เล่น mod แล้วนะครับ
ผมไม่เล่น mod ละ ไม่เล่น mod แล้วนะครับ
นี่ผมไม่ได้ใช้ macro เลยไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้ macro เลยไม่ได้ใช้ macro กดนิ้วมั่ว
macro กดนิ้วมือ เอ้ยไม่ กดนิ้วเล่นเกมสิเออ
เอ้ยไม่ กดนิ้วเล่นเกมสิเออ
อ่านี่
อ่านี่
โอเสียงนิดหนึ่ง
เราเสียงนิดหนึ่งนะ
เอิ่ม
เอิ่ม
อาวุธปืนมีปืนใหม่เข้ามานะเปล่าเนี่ย
อาวุธปืนมีปืนใหม่เข้ามานะเปล่าเนี่ย
มีปืนใหม่นะนะครับ
มีปืนใหม่นะนะครับ
ปืนกล
ปืนกล
เอ้ยปืนปืนนี่ไม่ใช่ปืนกลสิโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปในโซนดีกว่า
เอ้ยปืนปืนนี่ไม่ใช่ปืนกลสิโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปในโซนดีกว่า
อ่าเดี๋ยวเราเข้าไปในโซนนะ
อ่าเดี๋ยวเราเข้าไปในโซนนะครับ
มีอะไรเปลี่ยนอยู่หนึ่งอย่างนะครับ
มีอะไรเปลี่ยนอยู่หนึ่งอย่างนะครับ
บอลลูนเข้าได้แล้วใช่ปะ
บอลลูนเข้าได้แล้วใช่ปะ
เอ้ยขึ้นได้เว้ย
เอ้ยขึ้นได้เว้ย
ถ้าจะลงอ่ะ
ถ้าจะลงอ่ะ
อ๋อชิบหายแล้ว
อ๋อชิบหายแล้ว
อ๋อลงทางนี้อ๋อลงทางนี้ด้วยนะ
อ๋อลงทางนี้อ๋อลงทางนี้ด้วยนะ
เอาว่ะ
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 เย็ด
เย
เย็
ด็
ด
เย็ด
ข้างบนน่าจะมันน่าดูนะครับ
ข้างบนน่าจะมันน่าดูนะครับ
เอาเรื่องว่ะ
เอาเรื่องว่ะ
เอาเรื่องครับ เอาเรื่อง
เอาเรื่องครับเอาเรื่องเอาเรื่องจัดๆเลยนะครับ
เอาเรื่องจัดๆเลยนะครับ อุ้ยกระโดดไม่ติด
วิกระโดดไม่ติด
มา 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 มามา
มามา
มามาเราเปลี่ยนมุมกล้องเป็นแบบนี้
มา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  เอาเปลี่ยนมุมกล้องเป็นแบบนี้
อ่า น่าจะดีขึ้นนะครับ
อ่าน่าจะดีขึ้นนะครับ
หรือเปล่าวะ
หรือเปล่าวะ
ทำไมเซิร์ฟล้างกันจังอะ
ทำไมเซิร์ฟล้างกันจังอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย Free Fire
เฮ้ย Free Fire
เดี๋ยวเราจะขึ้นมาบนโลนอีกทีหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวเราจะขึ้นมาบนโลนอีกทีนึงนะครับ
บันโลนบันโลน
บันโลน บันโลน
บันโลนก็ไม่มีนะครับ
บันโลนก็ไม่มีนะครับ
สนามต่อยมวยที่เล็กจิ๋วนิดนึง
สนามต่อยมวยที่เล็กจิ๋วนิดนึง
ไม่นิดว่ะ
ไม่นิดว่ะ
เฮ้ยเหมือนจะกระโดดขึ้นได้เลยบางเนี่ย
เฮ้ยเหมือนจะกระโดดขึ้นได้เลยบางเนี่ย
วิธีลงเราไม่ได้ลงกระโดดลงทางนี้นะครับ
วิธีลงเราไม่ได้ลงกระโดดลงทางนี้นะครับ
เราจะลงแบบ Free Fire นั่นเอง
เราจะลงแบบ Free Fire นั่นเอง
มาดีมาดี
มาดีมาดี
Free Fire จริงๆแหละ
Free Fire จริงๆแหละ
เพราะเกมนี้คือเกม Free Fire
เพราะ เกมนี้คือเกม Free Fire
อ่า
อ่า
ไม่
ไม่รู้
ผมเห็นคนเปิดโคโน่ครับ
ผมเห็นคนเปิดโคโน่ครับ
ประมาณนี้นะครับสำหรับการเปิดเซิร์ฟครั้งยิ่งใหญ่
ประมาณนี้นะครับสำหรับการเปิดเซิร์ฟครั้งยิ่งใหญ่
มากมากมากเลย
มากมากมากเลย
แต่ Free Fire มันก็มีอะไรแปลก
แต่ Free Fire มันก็มีอะไรแปลก
แค่แบบ ไปชนป้าย
แค่แบบ ไปชนป้าย
เฮ้ยจะซิกแซกทำไมวะเนี่ย
จะซิกแซกทำไมวะเนี่ย
เอ้ยได้ข่าวมีมีปืนใหม่มานะครับ
เอ้ยได้ข่าวมีมีปืนใหม่มานะครับ
เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
รถใหม่มานะครับเป็นรถ
รถใหม่มานะครับ เป็นรถของ
คันเดียวทั้งสตูนะฮะ
คันเดียว
อยู่ไหนวะ เฮ้ยมันมีคนเติมมันว่ะ ผมเจอสายเติมด้วยท่านผู้ชม เดี๋ยวผมบอกเองว่ามีอะไรเข้าใหม่ อันดับแรกคือรถเป็นรถที่แปลกประหลาดนิดนึงแต่มีคนแย่งเราไปแล้วนะครับ นี่เราเลยว่าเป็นรถที่ประหลาดเนี่ยครับ ตอนเนี้ย ตกยิกอะ ผมเห็นแสงสีฟ้า อ๋อนึกออกแล้ว สนามแข่งรถว่ะ ไปยังไงแล้วนะครับผมอะ จังหวะนี้เนี่ยผม มาดิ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  ขี่ยากอ่ะ ขี่ยากนะครับ ใช้เวลาไป ยี่สิบแปด วินะครับ และในจังหวะนี้มา สามสิบสาม วิแล้ว สามสิบสาม วินะครับ ลุ้นระทึกนะครับ ว้าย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 โอ้ยโทษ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  เวลายังคงเดินนะ เวลายังคงเดินนะ คลิปนี้จะจบภายใน สิบสี่ นาที ห้าสิบเก้า มั้ง หรือ ห้าสิบ โอเคนะครับผม และในจังหวะนี้ครับ โอ้ย ห้าสิบ วินะครับ และผมก็ยังติดบักบักบักอยู่เลยนะครับ และจังหวะนี้ครับ โอ้กว่าจะวนหนึ่งรอบก็ถือว่านี่ งานอยู่นะครับ และในจังหวะนี้ครับอ้ายเกือบชนนะ มองกล้องนิดเดียว น่ะน่ะน่ะโอ้เป็นอีกแล้วเป็นอีกแล้ว นะครับ ไม่ได้เล่นโปรได้เอาดิ เส้นชัยแล้วครับ แต่ พอแล้วนะครับ โอ้โห เป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะ โอ้ my god อะไรวะเนี่ย เรามาทัวร์กันแค่นี้นะครับ ก็ เอาไงดีจบคลิปเลยเนาะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ